นี่เขาเสียบเขานี่พอดี
นี่คือเรือของเทพอมรินทร์วารีครับบ้านทาสลาครับวุ่นวายนาวา แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ นี่ครับ วุ่นวายกว่าจะลงเต็มเรือได้นะครับ นี่ เมื่อนี้เป็นสนามที่3แล้ว สนามที่3หรือ4ฮะ สนามที่4แล้วนะครับ ที่เทพอมรินทร์วารี มาร่วมทำการแข่งขันขนาด40ฝีพายโอ้ย55ฝีพายครับมื้อนี้ โอ้นี่ครับ มื้อนี้จะ ประสบผลสำเร็จหรือบอนะครับ ติดตามผลงานของเทพอมรินทร์วารีครับมื้อนี้ เบิงฝีพายครับ แต่ละคน มีตั้งแต่ 18 ไปจนฮอด50ครับ50 60ผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่อายุเท่าใดแล้วนี่หันหน้ามาเบิ่งก็ดู60 ปีครับ โอ้ย นี่ครับ แรกๆผมก็ว่าเทพอมรินทร์วารีนี่มีแต่วัยรุ่นบ่แมนครับ วัยรุ่นรุ่นอายุ50 60 ปีก็มีนะครับ นี่โค้ชเพิ่นก็ตัดผมใหม่ครับบ่เอาหนวดออกโอ้ย นี่ครับโอ้ นี่ครับ เทพอมรินทร์วารีเป็นสนามที่4แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเทพอมรินทร์วารีนำครับ